ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อน Bai Buriram ก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะเพื่อนๆ กระเทียมนะคะเพื่อนๆ กระเทียมพี่น้อง กระเทียม This is a garlic นะคะเพื่อน This garlic, they grow the garlic นะคะเพื่อน I bought from the market. นี่นะเพื่อน พี่ใบซื้อมาจากตลาดเนาะอ่าซื้อมาอ่าจะซื้อมาทีเป็นอันเป็นถุงเนาะถุงละครึ่งกิโลเนาะเพื่อนทีนี้กินไม่ทันเนาะเพื่อน อากาศมันชื้นพี่น้อง อากาศมันชื้นกระเทียมมันเลยงอกพี่น้อง เราก็จะเอาไปปักลงดินพี่น้องอ่ามาดูซิว่าอ่าเราจะเอาไปปักลงดิน เราจะได้กินมันบ่พี่น้องในอนาคตนะคะ This I want to put on the ground to grow for the garlic, and uh, when they grow up, you can eat the leaf นะคะเพื่อนเราสามารถกินใบมันได้นะเพื่อนถ้ามันโตนะ เพื่อนๆมาเด้อเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ้งนั่นเพื่อนว่าอนาคตมันสิได้กินบ่พี่น้อง เราก็จะเอาไปลงดินเฉยๆนั่นเพื่อน นี่เพื่อนมันสิรอดบ่เจ้าว่ามันสิรอดบ่พี่ใบแกะแล้วนะ มันจะรอดไหมเนี่ย ปลูกไปตามภาษาค่อยนะเพื่อน อืม เรามีมันงอกแล้วเพื่อนเราก็แค่มาปักลงดินนั่นเพื่อนได้กินก็คือได้กิน ไม่ได้กินก็คือบ่ได้กินนะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนนี่พี่ใบก็ลงดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนรอดูผลผลิตนะคะเพื่อน ถ้ารอดูผลผลิต อ่าหลังจากที่เราปลูกไปนะคะเพื่อนนี่ไม่ได้รดน้ำด้วยพี่น้องฝนมันตกนะคะ พี่น้องเนื่องจากฝนมันตกนะคะ พี่ใบก็มาตักอ่าปักไว้ตามมีตามเกิดเนี่ยเพื่อนถ้ามันโตในอนาคตเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นต้นหอมนะคะ ที่เอามาปลูกไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูตอนมันโตนะคะ สวัสดีค่ะ